อยู่บ่อยู่บ่โอ้
โอ้ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับโอ้โห ปาด สวัสดีค่ะทุกคนมีสุขฟาร์มนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาใส่เบ็ดปลาชะโด นะคะวันนี้นะคะ มาใส่เบ็ดปลาโดได้จ้าปลาโด เนาะมาลุ้นกันนะคะว่า วันนี้เราจะได้กี่ตัวนะคะ นี่นะคะ พนักงานใส่กำลังไปใส่นะคะ ตัวนี้นะคะ เราใส่เบ็ดไป สิบห้าหลังนะคะ นี่เดี๋ยวพาเดินไปดูนะคะ อันที่อยู่ใกล้ๆนะคะนี่ก็จะเป็น เบ็ดปลาชะโดนะคะนี่นะคะ เรามาใส่อยู่ที่อ่างเก็บน้ำนะคะใกล้ๆบ้านนี่เองนะคะดู ใหญ่มากนะคะแล้วก็มีปลาชะโดเยอะมากเลยนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้เราจะได้กี่ตัวนะคะทุกคน นี่ได้แล้วนะคะทุกคนแต้มแรกวันนี้นะคะสวยๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอพอ
อ๋อ
เอายานลุด เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่พิธีปลด ปลด ว้าวเยี่ยมเลยนะคะอันนี้แต้มแรกของเรา ได้แล้วได้แล้ว ไม่แห้วนะคะไม่แห้วนะคะไม่ได้กินแห้วนะคะวันนี้ ฟ้าดวงเบิ้งดวงเบ็ดนะพี่น้อง ฟันเขาจะคมมากนะคะทุกคน คุณนะ โอ้ย มาบ้วนขึ้นอ่างหนาเถอะเนาะ นี่ ตอนนี้นะคะน่าจะเกือบหกโมงเย็นนะคะ
โอ้ปวดบ่ได้
สงัด กำลังกินพอดีเอาปวดบ่ได้ เบิ่งเขียวเขาคุ้มๆเลยพี่น้อง บ่ได้เอาขี้มาติ ปุ้ยเบิ่งเขียวคาโกะอนาคอนดานี่ได้แล้วนะคะ สวยงาม แต้มแรกของเราวันนี้นะคะ บ่ตัวใหญ่ปานใดประมาณจักโลฮะ
โอ้โห
สองโลสองโล
โอ้โห
สองโลน่าจะได้นะคะ แม่คือบ่บอกให้เอาเงี้ยมาพร้อมบัดนี้
ไปเลยตัว
เอาไปใช้ทางนั้นไป ไปนะคะ ไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเบ็ด มองหันเป็นปลาบุ่มบุ่ม เพิ่นก็เลยเปลี่ยนจากหมองที่ใดมองหันมานะคะ มาลุ้นกันว่าเฮาสิได้อีกจักโตนะจ๊ะ คุณ ติดติดแล้วนะคะติดแล้วอื้อใส่ล่ะคว้าเบ็ดแม่บัดนี้ข่อย ข่อยสิเอาขึ้นได้บ่บัดนี้พี่น้อง นี่คุณน่ะ ติดแล้วติดแล้วเดี๋ยวได้จ้ะ มันก็ดูโอเคจังไดละบาทเนี่ยโอเคจังไดละบาทเนี่ย ผู้เอาเบ็ดอยู่ทั้งต้นไม้ ทั้งอัดคลิปแก่เสียก ใจเย็นๆปิยมาใจเย็นๆโอ้ มันก็พี่น้อง นี่แก่เสียกก็บ่ได้บัดนี้ คือสิบ่หลุดดอกติ โอ้กินเลิกกินเลิกกินเลิก ตัวใหญ่ กินเลิกกินเลิก อึ๊บ ข้างเสียกนะ อึ๊บ อึ๊บ ลองเด้อ ตัวใหญ่ปะ อึ๊บ อึ๊บโอ้ย ใส่ละใส่ละปลา โอ้ โอ้ โอ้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 ใส่ละ เนาะ ขึ้นก่อนเอาขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอ้ เอาขึ้นเทิงโบกก่อน โอ้มืด โอ้เห็นหงบาดนี่ เห็นบ่ อีนะคะแต้มที่สองแต้มที่สอง เดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยวไฟก่อนเด้อพี่น้อง นี่นี่เห็นบ่ เห็นบ่ขาวขาว อื้อแต้มที่สอง แต้มที่สองเด้อจ้าแต้มที่สองนี่ นี่ค่ะเดี๋ยวรอพนักงานปลดก่อน เอาไฟมาเดี๋ยวบาทนี่ ว่าหันมืด โอ้ นี่อันหลังอยู่ไกลๆเฮานี่ ถือกนี่ตัว นี่เด็กคนเอาขึ้นมาไว้ถ่าเธอปลดนี่ ตัวซ้ำกันล่ะ
กินนี่จอดเลย
โอ้ปลากินดีว่ะมื้อนี้พี่น้อง
ดียังไงเขาถึงใส่แต่ใบสง
เอาติมันกินคำหัวคำไหมเนาะเนาะ ถุงนะ แต้มที่สองของเรานะคะวันนี้ ตีตี เดี๋ยวโอ้ย แต่ว่ามันกินเลิกอยู่บักโดนวะ โอ้มันคาปากเลย ยานมันหลุดอยู่หัน แต้มที่สองผ่านไปนะคะ รอแต้มที่สาม ตัวที่สามด้วยจ้าตัวที่สามมาเนี่ยอยู่บ่อยู่บ่
โอ้ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
โอ้ โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับโอ้โห ปาดโอ้ตัวนี้ใหญ่ครับโอ้โห ปาด เห็นบ่โอ้ยเกือบแล้วนี่มินมินเอาถุง โอ้หมานหมานหมานมานี่พี่น้องหมาน
ตัวนี้ประมาณสี่โล
โอ้เดี๋ยว โอ้ยหืม ปึ๊บเดี๋ยวเฝ้า
นะเห็นบ่
โอ้ตัวที่สามแล้วโอ้เกือบหลุด
นี่
ดีนะมาพอดีนะ
เบ็ดกล้วยได้ป่ะอ๋อพี่จำ
โอ้โห เบิ่งเบ็ดนะพี่น้องงอเลย อ่ะนี่นะคะ มาเบิ่งเด้อว่าเขาใส่เหยื่ออหย่างนะจ๊ะ นี่ปลาดุกเด้อจ้ะ เบิ่งเบิ่งวิธีใส่
กินที่ยั่วกันเนาะ คือส่งกล้วยแต่เนาะ
ว้าวตัวที่สามแล้วนะคะมื้อนี้โอ้หมานหมานพี่น้องแต่ตัวนี้โอ้ สี่โลได้อยู่บ่
ประมาณ
ใหญ่ครับ
บ่ตาสั่งออกมาหน้าเด้อ
ได้ยินเสียงตามตามเลย นั่นโอ้ทางปุ่นอีกแล้วโอ้เตรียมไปเอาอีกตัวที่สี่พี่น้องเดี๋ยวใส่อันนี้ก่อนนี่เดี๋ยวจ้ะใส่ยังสี่ ใส่หางเขาให้มันดิ้นนะ ไปจ้ะ พยายามต่อไปต่อไป นี่เหยื่อยังเหลือนะคะเบิ้งพุ่นนะพี่น้อง พุ่นเหยื่อปลาคอย่างดี นี่นะคะ ใส่ถุงนะคะแต้มที่สามนะคะแต้มที่สามตัวใหญ่กว่าหมู่ อืมอันนี้สองแต้ม
นี่แหละ
อ่ะ อ่ะอ่ะมือหนึ่งจับ นี่เด้ ตัวที่สามยางบุ่ม พี่น้องยามรอบนี้เขาก็จะกลับบ้านแล้ว มื้อสองมายามใหม่